ให้เรียกขวัญด้วยไหม
เรียกขวัญด้วยก็ได้ปู่ขอเรียกขวัญด้วยเลยเอาเลยเอาให้เอาเต็มสูตรเลยให้ปู่เสือ
เรียกขวัญด้วยค่าตัวแพงนะ เนาะเจ้าสัว โอ้แหวนงาช้างเดี๋ยวคุยกันยาว
เจอเจ้าตำรับปู่ไมเคิลนั่งตรงนี้แล้วงาช้าง เอาหน่อยเอาหน่อยกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมพระเนตรวิเศษราชาจักขุยันตาชิวหายันติพุทธอุทะเครชาตัง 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 โอมสหัสเนโตเทวินโททิภะจักขุวิโสทายิ โอมสหัสเนโตเทวินโททิภะจักขุวิโสทายิ โอมสหัสเนโตเทวินโททิภะจักขุวิโสทายิภเวเนเตปนาชายเตจงมาบังเกิดเป็นดวงพระเนตรทั้งสอง อิสวาสุกดวงพระเนตรเบื้องขวาทเวเนเตปยชายเตจงมาเป็นเกิดเป็นดวงพระเนตรทั้งสองมะอะอุกดวงพระเนตรเบื้องซ้าย ลัดฉันติบัดนี้ลูกหลานได้เบิกเนตรให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอให้มองเห็นเป็นร้อยโยชน์พันโยชน์ หมื่นโยชน์แสนโยชน์ล้านโยชน์กวักแต่สิ่งดีๆเข้ามาอุกุชุกุลลุอุชุกุลหุ อุกุชุกุลลุอุชุกุลหุอุกุชุกุลลุอุชุกุลหุโอมนะสิทธิโอมมะสิทธิโอมนะมะสิทธิโอครูโอครูไอจับตะครูพิจูโดยเลีย อานิสังนโทนโมพุทธายะ โอมากราจารกายโอมจาจาเจียงโอมเจิงจาเจียงโอมเจียงจาปรอโอปรอจากาโอมกาจาปรอโอปรอเจ้าพุทธโอมาพุทธนะโมพุทธายะ โมคลาโนอาคีวินันติวิโสทายิอาคีวินันติอาคีคงนานนางระงับดับหาย โอมสีสีตัวกูดีกว่าใครกูเรียนมนจากปู่เจ้าสมิงพรายครูกูใหญ่กว่าฟ้าโอมหินโอมผาโอมตาโอมไผ่โอมเหล็กโอมไหลอย่าไหม้โอมไฟอย่าพอง กูจะดับพิษไฟทั้งห้าร้อยพันกองให้เย็นดังแม่น้ำพระคงคา เมื่อมาอุจปากาสานโมพุทธยานมะอาอุพุทธังสูญหายธัมมังสูญหายสังฆังสูญหายสูญหายด้วยนโมพุทธายะ พุทธังวินาศสันติธัมมังวินาศสันติสังฆังวินาศสันติหายด้วยพ่อปู่ชีวกวินาศสันติหายนะ นะ นะ สาธุอุกาสะวัติตวานะโมพุทธายะนะมะภะทะจะภะกะสะการะมะทะจะอาปะตะจะอาภะคะ กะนะปะยะกายะนะมะนะภะทะละสกิจปิอิกะวิติกิเกรุนิจิปิเสกิตุสามานิ อิสะปะมิพุทธสังมิอิทะปะมิสัทธะสังอินะมะสะอิคาจะกาวิอิติบุริอิติยามิติติอุนิอิมะทิมาปาสุอุชานกาเลมาปะนะคามากิงนาเมสิปติอาสะนะมะกะคะวิปะสุตะกะนะระสะวะสิสินะยะมะปะทะอากะสนะทะสะภะละวะอะภะคะปติวาจะอุมะอายังตะหะจาลังนาสังสิโม นาสังจิปินาสิสิโมตุสะนาโสกสะนาโอกะโกกะโกติโกปะโกอนากะโอเสทะปะโมสะโสหนังอัตตะจะหังมาชะปะตังสะทังมะนังนะกังเนวังสมาจานังสัทธินิกังธรรมพยังมะตามะกังหิหังอังอาสยะละรังมะภะมะทังมะสะสะนะนามะกตะสะสีมิระสะโสนิอากะจะปะทะเสสะอะอะอิวาตะปะปะธรรมนะสวามะมะมะนะชนะภาสาระหะอิติอาจะจะกะตุภะอารัป สัจจะสมาจากติสาอภะนะอุเออะปะตะอานะอะปะจะอะเวสะภูสะอิทะระมะกายะถา กะจะกะสะนะนะสะสะจะทะสะสะนะนะสะสะกะภะสะสะนะตะมะสหะอากะมะอุมะกะมุอะมะสะอะอุวิมะอะอุมะมะอุนะมะอะอุศิละอิอุกะยะตุภุภะสะจะตุอะภะสุอุอะเออุอุอะอะอุสิวังพุทธังสิวังพรหมาตันติพุทธิงตุตติเตเสสะภะเสกะระวิเกสละธานิอะมะสะทิปะสิจามิอนิคานิเพียงเพียงเพียง นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนยามนิบราชิชาอาจารย์จุตมาพุทโธธัมโมสังโฆยตาพุทธมลาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอากีทนังวรังอตังสีวลีมหาเตรังวันตมิทุระโตตมิตาติโยธรรมโสพุทธธรรมสังฆพุทเทมิสพเพพุทธาสพเพธัมมาสพเพสังฆาภลปตาปเจกาพุทธอรปฏิพุทเทมะพุทธังอธิฐามิธัมมังอธิมิสังฆังอธิฐามิ ต่อไปจะพาขอขมาเด้อ ให้ท่านทั้งหลายว่าตามตั้งนะโมพร้อมกันก่อนสามจบดังๆนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรมข้าพเจ้า ขออโหสิกรรม กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้า ได้ล่วงเกินแล้ว ทางกายก็ดี ทางวาจาก็ดี ทางใจก็ดี เจตนาก็ดี มิได้เจตนาก็ดี ในชาติก่อนก็ดี ในชาตินี้ก็ดี ทั้งที่เป็นมนุษย์ก็ดี สัตว์เดรัจฉานก็ดี สัตว์นรกก็ดี เปรตก็ดี อสุรกายก็ดี พระภูมิเจ้าที่ ภูตผีปีศาจ ดวงจิตวิญญาณ ทั้งหลายก็ดี ทั้งที่ระลึกได้ ระลึกไม่ได้ก็ดี ที่ท่องเที่ยว อยู่ในวัฏฏะสงสาร สามสิบเอ็ดภูมิ เสวยสุขอยู่ก็ดี เสวยทุกข์อยู่ก็ดี ขอให้เจ้ากรรมนายเวร ทั้งหลายทั้งปวง จงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า เพิ่มพูนทานบารมี แก่ตน อย่าได้มีเวร ต่อกันและกันเลย และกรรมใด ที่ใครๆได้ล่วงเกินแล้ว แก่ข้าพเจ้า ทั้งทางกาย วาจาใจ ทั้งที่ได้ตั้งใจ และไม่ได้ตั้งใจ ไม่ว่าจะในชาตินี้ หรือชาติไหนๆก็ตาม ข้าพเจ้า ขออโหสิกรรม ให้ท่านเหล่านั้น ยกถวายพระพุทธเจ้า เป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ ไม่มีเวร มีกรรมต่อกัน ด้วยอานิสงส์ แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัว บุตรหลาน ตลอดวงศาคณาญาติ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ และผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย ของข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุข ความเจริญ ปฏิบัติสิ่งใด ที่เป็นไป ในทางที่ชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอให้สมผลขอให้ ขอจงสำเร็จผล ดังใจปรารถนา ทุกประการ ขออัญเชิญ ครูบาอาจารย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา พ่อแก่แม่เกิด พ่อซื้อแม่ซื้อ ในทุกชาติภพ และเทพเทวดา ที่คุ้มครองตัวข้าพเจ้า ทุกพระองค์ รวมทั้งองค์มหาเทพ มหาโพธิสัตว์ ผู้ยิ่งใหญ่ ทั้งหลาย ในสิบเก้าชั้นฟ้า สิบหกพรหมา สิบห้าชั้นดิน สิบสี่ภูมิบาดาล ยี่สิบเอ็ดภูมิพระแม่ธรณี พระแม่คงคา ที่ข้าพเจ้า อาศัยอยู่นี้ พระภูมิเจ้าที่ ผีบ้านผีเรือน รวมทั้งเจ้ากรรม และเจ้าคุณนายคุณ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ดวงชะตา ของข้าพเจ้า ทุกชาติภพ ที่เคยผูกพันกันมา ในอดีต ไม่มาให้มารับรู้ รับฟังการขอขมา และขอถอนคำสาปแช่ง ที่มีต่อกัน ในอดีต และปัจจุบัน ของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ ข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุลตัวเอง ขอขมากรรม ในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไป ทั้งกายกรรม วจีกรรมมโนกรรมต่อท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ระลึกได้ หรือไม่ได้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์ มีอำนาจ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตา ของข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด อย่าได้โกรธเคือง อย่าได้จองเวร ต่อข้าพเจ้าอีกต่อไป และโปรดถอดถอน คำสาปแช่ง ที่ให้แก่ข้าพเจ้า หรือคำสาปแช่งใดๆอันเกิดจากข้าพเจ้า ได้เป็นผู้กระทำ หรือถูกกระทำ จากท่านทั้งหลายก็ดี ขอจงดับ หมดสิ้นไป อิมัง มิจฉา อธิฐานัง ปัจจุทธะ รามิ ทุติยัมปิ อิมัง มิจฉา อธิฐานัง ปัจจุทธะ รามิตติยัมปิ อิมัง มิจฉา อธิฐานัง ปัจจุทธะ รามิข้าพเจ้า ขอสละคำอธิษฐาน ที่ไม่ชอบนี้ แม้ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองครั้งที่สาม ขอบารมี แห่งพระพุทธเจ้า ทุกพระองค์ องค์แห่งมหาโพธิสัตว์ และองค์มหาเทพ โปรดเมตตา และประทานพร ให้พวกข้าพเจ้าด้วยเถิด ทั้งทางโลก และทางธรรม ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า ครอบครัวของข้าพเจ้า ลูกหลานของข้าพเจ้า จงเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ ต่อไปจะเป็นการเรียกขวัญเนาะ เป็นลำดับต่อไป ให้น้ำก่อน จ้ะ เอ เส เส เทีย พร บวรวิเศษอดิเรกเตโชชยมังคลาดิเรกอเนกสวัสดี ไมตรีจงมีแก่ท้าวพญาเสนา และอามาตย์ราชกุมาร ขอให้สุขสำราญตราบต่อเท่าภรรยา ทั้งบุตรและลูกเต้าขอให้หมู่เจ้าได้เป็นใหญ่กว่าเพิ่นทั้งหลาย จงสุขสบายอันล้ำเลิศข้าแก้วเกิดกาม โอ้ย ทั้งหลีพ้นและภัยน้อยคอยหอดห้อยขวบเขาเน่านั้น ฝูงหมู่ศัตรูมา อย่ามาบังเบียดได้คอยพาแก่นไทย จงตรัสทรงสารนายา จงหาลงมาโหมขวัญเจ้าให้ใหญ่สูงจงลงมาจูงขวัญเจ้าให้ใหญ่กว้างขวัญเจ้าละว่ามาเยอะ ขวัญเอ้ย อ้าว
มาเด้อขวัญเอ้ย
ใส่ละ
มาเด้อ
เอิ้นดังๆเนี่ยแหม
มาเด้อขวัญเอ้ย
เออมา
มาเด้อขวัญเอ้ย
เออใครไม่เรียกขอให้ฟันผุ
มาเด้ อขวัญเอ้ย
เสียเสียมือนี้แม่นมือเดียว สีสี มือนี้แม่นมือมันมัน ให้เจ้ามันมันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าก้นผาแอนมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าผาจวนผาจัน มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเกลือเขาใกล้ลาดมันให้เจ้ามันยิ่งกว่ากาดและตาวัน มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าพระจันทร์ใสส่องแจ้ง มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเขา กว่ายามเดือนสี่ มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเสวกีลูกสาวพญาแทนและพญาฝากป่า มือนี้แม่นงามสง่าหมอว่าวันแข็ง วันนี้เป็นดีวันดิถีอมุตตโชคสิทธิโชคพร้อมมังคา ลา เพิ่นจะไปอาราธนาอาจารย์ผู้ฉลาดมานั่งศาสตร์คุณขวัญ คูณขวัญขึ้นเสมอจอมปราสาทคุณขวัญขึ้นเสมอหาดวังมุ มือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่นวันดีวันดิถีอมุตตโชค โตกไปนี่แม่นโตกไม่จันขันใบนี้แม่นขันไม่แก้ว กุญชา ตกแต่งแล้วจึงให้คอยมาคุณขวัญ วันนี้วันดีข้าจะสู่ขวัญแก้วกูเกิดกลาง บุญ งามย่อยทั้งหนุ่มน้อยและปานกลาง ทั้งสาวงามและเฒ่าแก่พ่อแม่ของลูกเต้าและนาลี ทั้งเศรษฐีและถ้วยขาทนนาหมูสาว บุญเฮือ งามเลิศฟ้าคุณขี่คอมาแก้วเฮียเอิ้นเอาขวัญละว่ามายื้อขวัญ อ้าวไปละ
มาเด้ อขวัญเอ้ยมาเด้
จังซี่นี่แหม่
อขวัญเอ้ยมาเด้
มาพาลันทำพรห้มผู้เฒ่านางล้อมเจ้าอยู่สลอน
อขวัญเอ ย
ขวัญหากเมื่อเท่านี้คอยปะแก่นไทยเจ้าผู้มีบุญ มาซอยคุณซอยย่อขวัญให้หมู่เจ้าทั้งหลาย ก็จะเชิญเอานางคาดฟ้าผู้อยู่กำฝ่ายเหนือ มาซอยซอยขวัญให้หมู่เจ้าทั้งหลาย ก็จะเชิญเอานางคำผือผู้อยู่กำฝ่ายใต้ มาซอยคุณซอยขวัญให้หมู่เจ้าทั้งหลาย ก็จะเชิญเอานางเอกไข่ผู้อยู่หออาจสยะคำมาซอยคุณซอยย่อขวัญให้หมู่เจ้าทั้งหลาย สิบหมอสดำลูกมาแต่ผู้โหงมาซอยคุณซอยย่อขวัญให้หมู่เจ้าทั้งหลายเนื้อ สามสิบหมอน้อยลูกมาแต่เมืองฟ้ามาซอยคุณซอยย่อขวัญให้หมู่เจ้าทั้งหลายเนื้อ ขวัญสามสิบหมอกาลูกมาแต่ผู้โหงมาซอยคุณซอยย่อขวัญให้ เจ้าทั้งหลายเนื้อสี่สิบหมอหลวงลูกมาแต่เมืองฟ้ามาซอยคุณซอยย่อขวัญให้หมู่เจ้าทั้งหลายเนื้อห้าสิบหมอกาลูกมาแต่ผู้หงมาซอยคุณซอยย่อขวัญให้หมู่เจ้าทั้งหลายเนื้อหมอตนนี้แม่นหมอหูหาคาถาดวงเนียแม่นคาถาตั้งแต่กาวาหมอเฒ่าตั้งแต่โบราณ เก็บไปย่อสิมาให้เจ้าแล้วเก็บไปคุณสิมาคำให้เจ้าแล้ว คอยน้ำเต่าแก้วออกบ่อกินเย็นมันหากเย็นอิหลีเหมือนลาสีจากฟ้าฟ้ามาคอยคาเราลาย วัวควายขับโคกสร้างมาออกเมืองน้องเงินคำต้นวิเศษหนอแก้วเกิดกลาง ท้องเหลืองสีละไม้นาคนเก่งกาแม่นหนุมาน คนกาหารแม่นเท่าสังขีบถีบมาแก้วอ่อนเข่าคุ้นควัน ละว่ามาอยู่ ควัน
มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ
ขวัญเจ้าทั้งหลายไปป้ลูกผู้จนเป็นหาบ
ย มาเด้อขวัญเอ้ย
ก็ให้มาสา มือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าทั้งหลายไปปลูกหมากจนเป็นใบ ก็ให้มาสา มือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าทั้งหลายไปปลูกหัวสิงโตใบเขียวอ่อน ก็ให้มาสา มือนี้วันนี้ ให้เจ้ามานำทางคนท่องมานำปองคนเที่ยว มาหากินข้าวต้มและของหวานมาหากินน้ำตาลและน้ำอ้อย หมอเฒ่าเอิ้นจ้อยจ้อยขวัญเจ้าทั้งหลายให้ตาม มา ละว่ามาอยู่ ขวัญไหนและขวัญนอกขวัญศอกและขวัญข้าง ขวัญเอวบางกลมกิ้วขวัญทองน้อยและห่วงนม ขวัญผมดำดูอาจขวัญปากต้านจันจ้าขวัญตาและขวัญคิ้วขวัญนิ้วและขวัญแขนขวัญแขวนดูตั้งไลละไม้นั่นขวัญหูไก่มาสามมีวันเนีย กินเขาผีให้เจ้าหาเกี่ยวมาผีให้เจ้าคาย ให้เจ้าคายขึ้นมา ต้องเป่าเป่ามาอยู่สืบสร้างคุณพ่อแม่พระมารดา ทั้งบุตรดาและเสือโคตรยาคิวโกดโคทา จงให้มารักษาโตต้นเจ้าไว้ตาบต่อเท้าขวัญเจ้าให้ตาม มา ละว่ามาอยู่ ขวัญ ด้วยอานิสงส์ที่ข้าพเจ้าได้ทำพิธีบวงสรวงอัญเชิญเทพเทวาลงมาเป็นสักขีพยานในวันไหว้ครูในวันนี้ ขอข้าพเจ้าขออุทิศให้กับดวงวิญญาณ ที่คุ้มครองตัวพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศให้กับดวงวิญญาณพระมหากษัตริย์ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เก้า ขออุทิศให้กับดวงวิญญาณองค์ชัยวรมันตั้งแต่ชัยวรมันที่หนึ่งถึงชัยวรมันที่เจ็ด ขออุทิศให้กับดวงวิญญาณวีรบุรุษและวีรสตรีทั้งหลายที่คอยปกป้องรักษาผืนแผ่นดินสยาม ขออุทิศให้กับดวงวิญญาณวีรบุรุษวีรสตรีพ่อทัพแม่ทัพเหล่าทัพขุนพลนายพลทั้งหลาย ขออุทิศให้กับดวงวิญญาณ ทั้งสามสิบเอ็ดภูมิจงขึ้นมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำพิธีในวันนี้ ขออุทิศให้กับเทวดาทั้งหลายทั้งปวงพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาล ขออุทิศให้กับ ท้าวเวสสุวรรณยักษ์ทั้งหลาย ขออุทิศแก่ดวงวิญญาณยมทูตยมราชมัจจุราชพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาลนางฟ้านางอัปสรทั้งหลาย ขออุทิศให้กับดวงวิญญาณ ทั่วทุกจักรวาลนี้วิญญาณเร่ร่อนพวกสัมภเวสีทั้งหลายที่อยู่ในสากลโลกนี้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายผู้เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอภยาปัชชาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตนังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลายถ้าท่านได้ทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านทั้งหลายถ้าท่านมีสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ซึ่งบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยทำการงานทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้รับกุศลผลบุญนี้เทิน เชิญสองท่านมากรวดน้ำข้างหน้า เอาน้ำข้างบนนั่นแหละ ตรงมุมนะตรงมุม
อ่ะผู้เสือผู้เสือกับแม่
เดี๋ยวจะยะถา เดี๋ยวผมจะยะถา
อ่ะแม่
กรวดน้ำ
ยิสกัมผู้เสือเอาหน้าข้างบนลงมาเลยไม่ต้องกวด
เอาน้ำข้างบนโต๊ะมาเลย
นี่ไม่ต้องกวด
มากรวด
เออวิ่งเดิน
นั่งลงกรวดเดี๋ยวยะถาก่อนเอาบอกเขาให้เขาทำตามเด้อ
อ่ะ
ผู้เสือไปทางนู้นเออ ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังปะกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสเพปเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามริโชติระโสยะถาสัพพิติวัชชันตุสัพพโรโค วินาสตุมาเตปวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง Thank you everyone who came out and joined us today. I wish everyone here have a very happy day. Success in anything you wish for with every day in your life. Be a special day full of joy and happiness. Wishing you God bless on your wedding day, and may He always be the heart of your marriage, the light of your home. Congratulations. Thank you very much. ไปแปลเอาเองเด้อ
<laughs> อ้าวสาธุสา
สาธุสาธุสาธุ